คลิปนี้มาทำความรู้จักกับ Fractal เครื่องมือช่วยเทรดไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยครับนี่ฮะไปที่ตัวชี้วัดตรงนี้ครับแล้วก็ไปที่คำว่ายอดนิยม หาคำว่า Fractal ครับอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเลข 5 ไม่ต้องเปลี่ยนครับกดสมัครใช้งานไปเลยครับนี่นะ Fractal ก็คือกราฟแท่งเทียนนะครับจะมีลูกศรสีเขียวกับสีแดงตรงนี้ครับสีเขียวตรงนี้ก็คือราคาขึ้นไปที่สูงสุดแล้วฮะจะเกิดการกลับตัวนะครับถ้าขึ้นลูกศรสีเขียวแบบนี้ให้เพื่อนกดเข้าออเดอร์ที่ put นะครับก็คือกดลงอย่างเดียวครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงแบบนี้ครับก็คือราคาลงมาต่ำสุดแล้วนะครับก็จะเกิดการกลับตัวของตลาดก็ให้เพื่อนกดขึ้นอย่างเดียวครับกดเข้าออเดอร์ที่ call นะฮะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างครับนี่นะผมมีเครดิตอยู่779 บาทเดี๋ยวมาดูฮะว่าจะทำกำไรได้หรือเปล่าครับ เข้าไปที่100 บาทแล้วกันนะฮะ ขึ้นสีเขียวกดลงเลยครับ จริงๆแล้วเพื่อนต้องกดเข้าออเดอร์ที่แท่งที่2นะครับ แบบนี้กำไรครับ1รอบครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปสัก300 บาทนะครับ เดี๋ยวรอครับรอดูสัญญาณการเข้าเทรดนะครับ Fractal ต่ำครับกดขึ้นครับ ตอนนี้ราคาลงมาต่ำสุดแล้วนะครับก็ให้เพื่อนกด call ครับ กำไร270 บาทนะครับอีกสักรอบแล้วกันนะฮะ รอดูสัญญาณการเข้าเทรดนะครับ ก็ Fractal 5 นี่ก็เป็นสัญญาณการเข้าเทรดที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับ เดี๋ยวรอฮะ รอดูสัญญาณถ้าลูกศรสีแดงนะครับก็ให้กดขึ้นสีเขียวครับกดลงครับ เข้าเดอร์ไปที่300นะฮะ จบไหมฮะกำไรอีกแล้วนะครับ อีกสักรอบแล้วกันนะครับรอดูนะฮะว่าสัญญาณการเข้าเทรดเป็นยังไงครับ ราคา ขึ้นไปสูงสุดหรือต่ำสุดถ้าลงมาต่ำสุดก็ให้เพื่อนกด call ถ้าขึ้นไปสูงสุดก็ให้เพื่อนกด put นะครับ มาดูนะฮะ ค่อนข้างที่จะแม่นยำครับเพื่อนๆลองปรับใช้ดูนะครับ วิธีการตั้งค่าก็ย้อนไปดูต้นคลิปนะฮะ ลงครับก็กดขึ้นเลยครับ แบบนี้ลูกศรหายครับเพื่อนๆต้องดูไว้ดีๆนะยังกำไรอยู่นะครับ ก็สำหรับ Fractal 5 เป็นสัญญาณการเข้าเทรดที่ค่อนข้างที่แม่นยำครับเพื่อนๆก็เอาไปใช้กันดูนะฮะนี่นะครับเมื่อกี้มีอยู่700ก็กำไร 100%